ต้องคีย์การ์ดหายอีก
โอเคพีซี
โอ้คนขับยากเลย
โอ้ยแป๊บนึง คนอยู่ไหนกัน เฮ้ยมึงจะ ไปเนี่ยมันบั๊ก
เหี้ย พี่ก็ขึ้นกู สัตว์
ห้าร้อยเมตรแล้ว
แล้วแป้งมาเหรอ
อยู่ข้างหน้าเลย โคตรแบบโคตรเด่นอ่ะไอคอนอ่ะใส่แว่น
จริง รู้ง่ายไป
เหี้ย
เอ๊ยชน
ตายไปเลย
ต้อง
ใครบีบแต่
พี่น้องถามว่า
<laughs> โอ้ยชน
ทำไมตอนพ่อขี่มาดูง่ายวะเนี่ย
มันบีบสามชากันนะครับ
อ้าวบอล
โอ้แอะ
บอลตก บอลตก
อ้าว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอคอนกูน่ากลัวมาก
ใส่แว่น โคตรแบบ
โอ้ยกูติด
โอ้ย
โอ้ยกูติดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ติดอะไรเนี่ย
โอ้ย
พี่เดียวกับแป้งด้วย
โอ้ย
ริมผาริมผาระวังนะครับ
ได้เดียว
ตายไหมอ่ะ
บอกเขา
วันนี้
จากใจมีพ่อขี่มอไซค์วิบากรถแม่งไม่ได้กากแบบ
อ้าวมันมี
จริง
ลูกพี่
ทำไมแรงแรงเหมือนมึงไม่มีแรงอะ แรงรถเหมือนมึงไม่มีอะ
แล้ว
ขอบคุณ
แล้วแบบผัก แบบผักเยอะอ่ะโคตรแบบบิดอ่ะ
โอ้ จะออกเกม โอ้ยมันติดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยแม่มึงอ่ะ
มึงลองถอด
กูขอ อย่าเบียดกูดิ
เฮ้ยน้องค่ะข้างหน้าช้าจังวะ
กู
มันพอ ไม่เพื่อเลยอ่ะ
โอ้โห
คนมีคนพิสูจน์ เกี่ยวคนแบบ เอ่อ ทดสอบ การ เกม
มาถึงแล้ว ถูกที่ตามน้องไปเลย
เออ โอ้ย อะไรวะเนี่ยอึ๊บ อึ๊บ เออ ค่อย
อ้าว ไม่ผีติดอยู่นี่อ่ะ
ฮะ
อ่ะ อ้าวไม่ใช่ผีนี่หว่า
โอ้ยมีลงน้ำอ้อโอ้ยตายเลยกู ไม
โอ้ยแบ่บเหี้ยเนี่ยกูท้อ
แล้วแล้วไม่มีจุด save ด้วยนะ
น่าจะเป็นในธงแดงๆอะในจุด save
มาเลยอ่ะ เขากำลังตามไปด้านหลัง เขาตายแหละ
โอ้ยน้องติด
หินแม่งเหี้ยมากกูพูดตรงๆเฮ้ยกูเห็นมึงแล้วไอ้พี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเบียดเบียดกูขวาช้าลงไป สิ่งแท็กซี่มาแล้ว
แค่น้ำแบบแอ่งเล็กๆก็สามารถทำให้คุณตายได้นะครับ เตือนไว้เลย โอ้ตายเพราะน้ำ
รถมันขับเหมือนรถมันไม่มีแรงอะ
สิ่งหนึ่ง
เออไอ้เหี้ย
ไม่แทงติด
จริง
ปกติวิบากมันแรงเอ้ยอย่า
คนเริ่มต้นไง
มึงสิอย่าไอ้สัตว์เลย
ไม่ไม่กูเตือนตัวเองนี่แหละ
โอ้ยอ่ะ โอ้ยยยย
มึงไป
กูรู้เลยว่าที่ธัญญาพูดเมื่อกี้หมายถึงตรงนี้อะ
อย่าบอกว่าโดนแล้วอ่ะ
ยังยัง
โอเค ไอแอ่งน้ำเล็กๆอ่ะ
โอ้ยพ่อมึง
ไอแอ่งโง่ๆเล็กๆมันทำเขาตายอะ
น้ำกรดหรือเปล่า
น้ำกรด
เออ
เป็นไปได้ น้ำแอ่งเล็กๆอ่ะตาย บาย
เครื่องยนต์ช็อตเล็กน้อย
เรื่องใหม่เนี่ย
เดี๋ยวต้นขี่นำกูไปละ
ข้ามน้ำนะข้ามน้ำโอ้ยโอ้ยเบรกเบรกกูเบรกก่อนกู
ฮึบ
แป๊บนะไอพี่ขอตั้งหลัก
แม่งจะเจอเขา
มันเบียดกันเหรอ มันเบียดกันได้เหรอ
ไก่
อู้เร็วจัดเร็วจัดเร็วจัด
โอ้
หลงพี่
มึงจะให้กูสอบใบขับขี่หรือว่าอะไรเนี่ย
หลงพี่
กูว่าซะ
ไป
ไอ้เหี้ยแล้วซูมแบบมองที่หนึ่งไปได้เลยนะ
หลงพี่
ติด
โอ้ยน้อง
มุมมองที่หนึ่งดูยาก
ไม่แต่งงาน
ไปดูเลยดูยาก
ไป
กูมองวงสูงก็ได้ไอ้เหี้ย
อืม
เกิดใหม่แกไอ้ยี่เกิดโอเคแม่ง
<laughs>
ไอ้แป้งออกเกมแล้วเหรอมึงตายอะไรวะ
ตายเริ่มจัด
ไอ้การแม่งขับยากมากอ่ะ
แล้วกู กูต้องกระดึ๊บเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ชอบ
มันจะมี ทางที่เป็นสะพานเหล็กเล็ก
รักความเร็ว เราต้องใจเย็นๆแม้เราจะขับมอไซค์
เดี๋ยวบอกว่านะ นิ่ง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  นิ่ง นิ่ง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 
หลวงพี่ผมตามมาแล้ว
นิ่ง
อ้า อ้า
อ้าว
ทำไมน้ำเสียงมัน โอ้ย
โอ้ย ทางที่อะไรเนี่ย โอ้ย
ผมติด
ใจเย็นเรา
อ๋อเนี่ยเหรอ
โอ้ยเฮียน้ำโคตรเยอะ
โอ้ย ตายงานตาย
นี่จะนะ ไปใส่หมวกกันน็อกเพราะอย่างนี้นี่เอง
<laughs>
ทำไมเราต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ด้วยวะบอกกูที
โอ้ยกูจะปั๊มแล้ว
เราต้องค่อยๆ ใจเย็น
อืม
ระวังนะเว้ยข้างหน้ามีลาวา
ๆนี่ลาวา
โดนไม่ได้ชัวร์ตรงนี้โดนตัวกูแตก
โอ้โห
แค่น้ำเฉยๆอะ ยังตายเลยอะ ลาวา <laughs>
โอ้ยมึง ยก
นี่กูขับช้าหรือว่าธัญญาขับเร็ววะทำไมธัญญาจะตามทันแล้วนะ
มึง ยืน
เพราะผมเย็น
สัญญามาไวจัด
อ้าวชิบหายแล้วเกือบพุ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย บอกเลยสะพานเหล็กโคตรเฮียนะ
โอ้ยเชี่ยใครมันมาไววะ ดูทรงแล้วเหมือนกันแน่เลย
อ้าวผีอยู่ห้องน้ำนี่ว่ะ
ไอ้ เออ
โอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้ยจริงๆขับยากขนาดนี้เหรอวะ มาแล้ว หน้ากูเลยกู โอ้ยเรา
แม่มึงเอา เหลืออะไร
ปรับหน้าใหญ่อะ
โอ้ยอย่าพุ่ง
โอ้มันให้กูกินเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัส
โอ้ยมึงจะไปเองดิ
โอ้ยโอ้ย น่ากลัว
ตั้งใจยิ่งกว่าสอบ
เข้าใจที่ไอ้ต้นพูดอะเข้าใจ
โอ้ ย
มีสะพาน
ไปก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเบรกดีเบรกเบรก
มันมันมีเบรกใช่ไหม
นี่ดิ
โอ้ย
ก็คือถอยหลังนั่นแหละ
มันชนเขา มันชนเขาตกน้ำตาย
เฮ้ย
ไปสิ จะมึงรีบมึงไปสิวะ
นี่เดี๋ยวพี่จริงเป็นรักชาติจังหวัดเลย
กูตาย กี่รอบวะเนี่ยสองรอบวะเนี่ย เขาลองไป ครั้งหนึ่ง รีบมาก ก็ขับไปดิ ไม่เลย
เนี่ยโอ้โอ้มึงรีบมึงไปก่อนเลย ไปดิไปดิ
ถ้าใครอยู่หลังเราเราต้องให้เขาไปก่อน
พี่มันมันไปชนพี่นะ
วายควาย
อะไรวะ
มันตกตายเอง
อืม พอ
นะ
สมน้ำ
ระวังระวาข้างหน้านะ
โคตรน่าเด่นมาก
ตามตามไวอะ ตามตามเร็วมาก
เด่นมากอะ กำลังตามไป
อู้นี่มันทางเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์กูจะบ้า
กูไม่เห็นจำได้เลยว่าที่พ่อขี่มันมีนรกเหมือนกัน
เพราะ
หัดขี่ลงนรก
เราคน
โอ้ยอย่ารีบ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 
ขับอย่างระมัดระวังเกมนี้สอน แต่ผมระวังแล้วโดนชนตูด
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ไปไงเนี่ย
มัน มันไม่อยู่หลังธัญญาอีกแล้วนะ ไม่มันกดออกไปแล้วปะ
อ้า
มันตามหลังธัญญาไปอีกแล้วมันเพิ่งเมื่อกี้มันตกตายไป
อ้า ไม่เงย
สัญญาบอกกูชัวร์เองเลย
มึงฆ่ากู
ไปข้าม
โดนกูแน่
ไปไงเนี่ย
ไอ้แป้งมึงเจออะไรวะสะพาน
เออดิ
<laughs>
อ๋อ
กระดึ๊บ
ค่อยๆค่อย
สะพานอะกระดึ๊บมา
โอ้โหภูเขาไฟมาเลยมึง
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้เบรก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 
ๆเว้ย โอ้ยอย่าตามหลังกูมาเลยกูต้องการอยู่คนเดียว
นี่มัน
ไม่อยากชนใครและไม่อยากให้ใครชน
กูต้องไม่เข้ากันหรือเนี่ยเหี้ย ไม่จะออกจากตรงนี้วะไม่ไหวละ
ไปได้แล้วได้แล้ว
ขี่วิบากไปทำไมถ้ากูขี่แล้วกูใช้ความเร็วได้แค่นี้
เออกูเดินน่าจะถึงกว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูตายปะเนี่ย
อยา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 โอ้โอ้ย
เดินขึ้นเอาได้ไหมเนี่ย
อ๋อลาวาโดนได้นี่หว่ากูตกใจหมดอ๋อ
อืม ได้ป่ะ พอได้อ่ะ
เออเดิน
ไอหิน
พัก
ตายกู
แดงๆอะนะ
ตาย
ลงหัว เมื่อกี้กูลงหมวก
ได้
อ๋อ
ตอนนี้กำลังมีหัวว่าแบบทะลุลงผาไปเลย
พุ่งทะยานไปไกล
ตอนนี้เสียงในหัวมันแบบ พุ่งไปเลยสิว่า
เฮ้ย
อยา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 
ไอ้ไอ้ผมดำมันกำลัง มันอยู่หลังเข้า
เดี๋ยว
เจ้ากรรมนายเวร
แล้วที่บอส
มันอยู่ด้านหลังเข้าแล้วกูอยากโดนชนตูดตกผาตาย
นะมันตายแบบ
ก็ยอมตกเองดีกว่า
โอ้ยเพื่อน
ชีดโอเคเขาจะให้มันไปก่อนเลย
โอ้ยเบรกเบรก
อย่าบอกนะว่ายังอยู่
ข้างล่างมีบ่อน้ำไม่เฉยไม่มีอะไรเกือบละ
แบบเชี่ยอะไรเนี่ยทดสอบความอดทน
แข่งเข้ามาวะ
กูไปเล่นแมปแข่งรถดีกว่า
พูดเลยเลย
อยากไปดำทำโอ้โห
เหนื่อย
กูต้องเลี้ยว
ถ้ากูตาย
ขวาเนี่ย
ฮะ
ตายเลย
ขวา
โอ้ยเชี่ยตรงนี้ไม่งเชี่ยจัด
แป้งอยู่ไหนละตรงไหนละ
กูอยู่ตรง ชั้นสอง
ยังไม่เจอสะพานเลยดิ
โอ้แล้วมึงนะ กูจะบ้าตาย
โอ้ย ไอ้สัตว์ยาไม่เป็น
เฮ้ยเราได้ มอไซค์แดงแล้วนะคน
อันนี้เลยสองนาที
เราต้องโอ้โหอะไรเนี่ย พี่จะให้ผมข้ามยังไงจ๊ะบอกหน่อย โอ้ บ้าตาย
ลงไปจูงมอไซค์ลูก
คิดถึงไหนแล้ว
อย่าตกนะกูว่า
ว่ายน้ำ
ตอนเนี้ย คือมืออะชาไปข้าง เองอยู่เนี่ย ไอ้มือที่เหยียบคันเร่งอ่ะกูชาไปแล้ว
กลัว
โอ้ย เจ็บแทนมึง
เกียมากพูดตรง
นี่เป็นเกมที่แบบว่าลุ้นมาก
พูดพอแล้วโอ้โห ยิ่งเหงื่อออก
เมาส์เปียกหมดเลย
โอ้ย เชี่ยเลยเจ้า
คือจุดที่คอยไว้ทุกท่าน
เออเขาจะถึงจุด checkpoint แล้ว
บอกฉันที
เป็นแบบมาโคเชีย
เออ
ใครเลือกแบบนี้นะ
<laughs>
ใครนะใครอ่ะไม่รู้
เฮ้ยชิบไปเลยเนี่ย
เฮ้ย ทำไมเลือดลด
ไอ้ที่มันตก
กูโดนอะไร
เอาแล้วก็ไปสเอาอีกโอ้โห
เฮ้ยกูโดนอะไรทำไมเลือดลด
ไอ้เหี้ยเหมือนอย่างใครขับดังชนดังปั้งอยู่ด้านหลัง
โอ้ยผมได้ยินเสียงร้องช่วยด้วย
ก็เรียนเหมือนกันว่ากูเลือกรถเนี่ยไอ้เหี้ยมัวแต่โฟกัสการขับ
เลือดลดอะไรวะเนี่ย
โดนขับบนลาวาเปล่าเรื่องนี้แบบ
ไม่ไม่เมื่อกี้กูอยู่ตรงแอ่งน้ำอ่ะ แต่กูไม่ได้ลงไปนะกูอยู่ข้าง
ใช่ก็เพราะแอ่งน้
เฮ้ยเกือบลงลาวาแล้วเว้ยยัง
ขึ้นแดงๆโดนได้นะ
ไอ้เหี้ย
ำลาวา ไอ้เหี้ย checkpoint checkpoint
อ๋อน้ำมีสารกัมมันตรังสี
โอ้โห
แล้วใครมึงมาขี่อะไรที่แบบนี้ว่ากูถามจริงใครจัดงานเนี่ย
ความท้าทาย
อ๋อ
แม่งทำงานให้เขา
มึงจัดงานฆาตกรรมคนแข่งเหรอ โอ้โหเลือดเหลืองเลยทีเดียวเชียว
แล้วกูเพิ่งเห็นเลือดถ้าไอพีไม่พูดคือกูไม่ได้หลอดเลือดตัวเองเลยเหี้ย
เราเลือกที่ไหนวะ
ข้างบนขวา
เฮ้ย
เอ้ย checkpoint checkpoint เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยเหลืออีกครึ่งทางเหรอวะกูเหนื่อยวะ
กูใกล้ถึงแล้ว
ธัญญากำลังโดนจี้ตูด
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
เขายังไม่ เขายังไม่ตายแต่ว่าเขาติดเขาติด เขาติด
ปล่อยมัน ปล่อยรถไหลก่อน
ช่วยด้วย ติด
<laughs> ทำไมอะไรอะไรก็เกิดกับธัญญะวะ
คนลูก ปล่อยกูตายเถอะอย่างเงี้ย ปล่อย
โอ้ยมีหินถล่มด้วยเหรอไอ้เหี้ยเวอร์
ฮะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มีหินถล่ม ปลายแมงบอกกู
ตอนเนี้ยโกโจกับไอ้ผมดำอ่ะมัน มันขับมองเขาอ่ะ
ไกลจังอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่คิดแบบจะมีแรงไหลลงเขาให้กูหน่อยเหรอวะกูต้องกดคันเร่งอย่างเดียวเลยเหรอ
มัน
อืมมันเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่อยากให้ดูมุมเขาอะเลยอ่ะ
วิบาก ขี่วิบากอย่างนี้แหละ
ก็ลงชื่อไว้อะอะไรเงี้ยหกเดือนอะไร
แล้วเลือดไม่งไม่หลีเลยนะ
เออดิตกมาสวย
เนี่ยเขาคนสภาพเขาเป็นอย่างเงี้ย
อ่าวไอ้สองคนนั้นแม่ง ตีธัญญา
มันเห็นสภาพเขาน่าจะแบบรับไม่ได้ทุเรศ ออกเลย โอ้
โอ้มันครึ่งทาง อยากกดออกเกมเลย
ยแม่งเอ้ย
มี คันใหม่รออยู่
ไม่มีเหี้ยอะไร
เติม Robux
โอ้ย สามสี่แม่งอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะกูจะ
ตอนนี้อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย เขารอ แล้ว
น้ำนานไม่ได้ด้วยกูจะตาย โอ้ยเลือดกูแดงแล้วไปละกูลง
นี่ไงปรับสายป่านเองเออ
เอื้อร้าน ทุกคน
ตายแล้วเหรอ
ลาก่อน
อ้าว
กลับมาจุดเริ่มต้นปะเนี่ย แล้วกูจะขับออกมาจุด checkpoint โอ้ไปไม่ไปแล้วลาก่อน
ไปชินทางขึ้นไปยังไงอ่ะ
เอาบอลตายเลย
Checkpoint อยู่ข้างกูต้องถึง ถ้ากูตกตาย
ยังไม่ถึง
จะ report map
พอยเลยอ่ะ
<laughs>
มีอยู่ค่ะ
เอาแล้วจักรยาน
ครบสิบห้านาทีอ่ะมันก็ปลดล็อกเองนะ
ไม่เห็นมีเลย
กูถึงแล้ว กูโดดแม่ง อ้าวโดดไม่ได้
ยังไม่ถึงพอยต์
โอ้ โอ้โอ้
เลย
เฮ้ยเพื่อนดูนี่นะกูพุ่งลงไปข้างล่างแม่งเลยแล้วกัน
ไม่ไหวละกูเหนื่อยว่ะ
ลงมาเลยเออ
เราไปเดินถ้ำกันดีกว่าไหม
เอือ
เฮ้ยเขาจะถึงเช็คไว้แล้ว
กูออกเกมละไอ้สัส
เราก็ไม่ไหวแล้วล่ะ
เอา
เขาตายเกิดตายเกิดไม่อยู่ อยู่กับที่อะไรรอบแล้ว
โดนทิ่มถล่มใส่ ไม่ไปแล้วเอา
เดี๋ยวหา
ไปก็บอกให้ระวังหินถล่ม
ดีกว่า ไม่เอา
หินเอ้ยไม่ใช่เดินถ้ำนี่อันไหนนะ
ไปออก